เพราะวิญญาณแปลว่ากิริยาที่รู้แจ้ง ใจเป็นธาตุรู้แต่ถ้ายังไม่สัมผัสอะไรไม่ชนอะไรเนี่ยจะยังไม่เกิดอาการรู้ จะเกิดอาการรู้เมื่อมีการชน นะ ดังนั้นถ้าไม่ชนไม่มีสีเขียวถ้าชนถึงมีอ่า การชนกันเนี่ยเรียกผัสสะหรือสัมผัส อืม ผัสสะหรือสัมผัส <coughs> นะ มันจะเกิดอาการรู้แจ้งขึ้นมา มันเป็นอาการรู้แจ้งของตัวลำแสงเนี่ยนะของมโน นะดังนั้นมโน จะรู้แจ้งต่อเมื่อมีการกระทบ กับอารมณ์ พอกระทบปุ๊บเกิดมาเป็นวิญญาณมีรัศมีขึ้นเนี่ยนะ วิญญาณนี้ เมื่อ รู้แจ้งตรงนี้แล้วรู้ต่อไป ผูกติดอารมณ์นั้นต่อเหมือนเราคิดนะเราหลุดไปคิดปุ๊บแล้วเราคิดต่อ นั่นน่ะ ช่วงที่คิดต่อเนี่ยเรียกว่าจิต อืม เท่ากับว่าจิตมโนวิญญาณอันเดียวกันไหม อันเดียวกันแต่อยู่คนละจังหวะคนละช่วงเวลา ก่อนกระทบเรียกใจหรือมโน พอกระทบเรียกวิญญาณ พอกระทบนาน เรียกว่าจิต แล้วก็ดับ พอดับปุ๊บเนี่ยจะเป็นจิตต่อไปก็ต้องเป็น มโนก่อน แล้วค่อยกระทบ แล้วก็ค่อยเป็นจิต ดังนั้นการเรียกจิตเนี่ยจะเป็นการเรียกตอนท้าย ที่มันผูกติดกับอารมณ์ไปแล้ว นะ ดังนั้นพอมันโน้มเข้าไปเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงโน้มไปเนี่ยเรียกใจใจทำงาน หรือเรียกว่ามนสิการ มนะคือใจสิคือใครกาลีกาละแปลว่าการกระทำใจของใครที่มีการกระทำกระทำคือยังไงกระทำคือมีนติ นติแปลว่าการโน้มไป นติยาสติอาคติคติโหติ พอการโน้มไปมีเนี่ยพระศาสดาบอกการมาการไปจะมีเราจึงรู้สึกว่าใจเราเนี่ยเดี๋ยวหลุดไปคิดโน่นเดี๋ยวกลับมานี่เดี๋ยวหลุดไปคิดโน่นเนี่ยเรียกการมาการไป ขยับมาขยับไปเรียกอาคติคติ นะ <coughs> แล้วเวลามีการมาการไปเนี่ย วิญญาณเนี่ยไม่ได้ลอยไปที่นี่หรือลอยกลับมาไม่ใช่ วิญญาณจะดับ แล้ววิญญาณจะเกิดใหม่ แล้วเวลา เวลามันจะหายจากนี้กลับมาที่เดิมเนี่ย นะ เนี่ย มันจะต้องดับจากตรงนี้แล้วมาเกิดตรงนี้ใหม่เห็นนะ ดังนั้นแสงรัศมีสีเขียวไม่ได้ลอยมาลอยไป แต่มันจะหายแล้วก็เกิดใหม่หายแล้วก็เกิดใหม่ นี่คือหลักการของวิญญาณ พระเจ้าจึงบอกว่าลัตติยาจะทิวสัสสะจะนะ อัญญเทวะอุปชติอัญญังนิรุชติ แปลว่า กลางคืนลัตติยาจะเนี่ยแปลว่ากลางคืนจะคือบ้าง ทิวสัสสะแปลว่ากลางวันจะคือบ้างกลางคืนบ้างกลางวันบ้างอัญญเทวะแปลว่าอื่น นะอุปชติแปลว่าเกิดอัญญังก็แปลว่าอื่นนิรุชติก็แปลว่าดับ อื่นเกิดอื่นดับก็คือดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดคืนตลอดวัน ดังนั้นจิตเกิดดับตลอด นะ วิญญาณล่องลอยไปจึงไม่มี วิญญาณจะดับวิญญาณจะเกิดวิญญาณจะดับวิญญาณจะเกิด แล้วผู้เจ้าก็จะบอกว่า ปะทมังจิตตังอุปนังปะทมังวิญญาณังปาตุภูตัง ปะทมังแปลว่าปฐมอะคือหนึ่งแรก แรกจิตตังอุปนังแรกจิตเกิดอุปนังก็คืออุบัติเกิด ปะทมัง วิญญาณังปาตุภูตังก็คือแรกวิญญาณปาตุภูตังแปลว่าปรากฏ ดังนั้นแรกจิตเกิดก็คือแรกวิญญาณปรากฏเท่ากับว่าขณะที่วิญญาณปรากฏ ขึ้นในอารมณ์นั่นก็คือจิตเกิดพร้อมกัน จิตกับวิญญาณอันเดียวกัน นะเชื่อมกันอย่างนี้นะ แล้วตัวมโนกับวิญญาณเนี่ยพระองค์จะเรียกคู่กันว่ามโนวิญญาณ นะ เมื่อมโนมีการกระทบจะเกิด วิญญาณคือเกิดอาการรู้แจ้ง นะ ดังนั้นรัศมีสีเขียว ก็มาจากลำแสงนั่นเองถูกต้องไหม เพราะมันชนมันเลยเกิดประกายขึ้นมาแสงแดดพอชน ฝาเรือนปุ๊บก็เกิดรอยแดดบนฝาเรือนน่ะนั่นน่ะ อาการรู้แจ้ง <coughs> จิตมโนวิญญาณแค่นี้เอง แล้วเมื่อจิตมโนวิญญาณเนี่ย ไปตั้งตรงไหนเนี่ย นะ ตรงนั้นเนี่ย จะเรียกว่าเป็นที่ตั้งวิญญาณ ซึ่งที่ตั้งวิญญาณเนี่ย นะ จะมีสี่ที่ มันตั้งในรูปตั้งในเวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆ ตั้งในสัญญาตั้งในสังขารนี่คือสี่ที่ตั้งของวิญญาณ นั้นวิญญาณหรือจิตมโนวิญญาณเนี่ยตั้งได้สี่ที่ ดังนั้นเวลาเรานั่งสมาธิเราจะรู้สึกว่า เรารู้ลมอยู่แล้วหลุดปุ๊บไปคิดโน่นคิดนี่ใช่ไหมนั่นน่ะ มัน เกิดดับไปตั้งในที่ใหม่ละ อืม นะมันเกิดดับไปตั้งที่ใหม่ พอเวลาเราดึงมาปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่วิญญาณนั้นลอยมานะมันดับ แล้วมันก็เกิดใหม่ในกาย นี่ความจริงเป็นอย่างนี้พุทธเจ้าพยายามอธิบายตรงนี้นะอ่า ทีนี้ ตัวที่ตั้งวิญญาณเนี่ยพระองค์เรียกมันว่าภพ ภพแปลว่าที่ตั้ง นะ ที่ตั้งของวิญญาณ พอเวลาวิญญาณมีที่ตั้งเนี่ยมันจะเจริญงอกงาม พระองค์จะปรับอุปมาจากแสงกับฉากเป็นเมล็ดพืชกับผืนนา อ่า เมล็ดพืชเปรียบเหมือนวิญญาณ ผืนนาเปรียบเหมือนที่ตั้งวิญญาณ เวลาเมล็ดพืชปลิวตกลงมาบนที่ตั้ง ก็จะเริ่มเจริญงอกงาม นะอ่า ดังนั้น พระองค์ก็บอกว่าวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิคือความเพลินเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็เจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งได้วิญญาณอาศัยสัญญาสังขารสี่ธาตุ นะ เพราะฉะนั้น นะ ให้ดู ตัวที่ตั้งวิญญาณสี่เนี่ย นะที่ตั้งวิญญาณสี่ก้อนเนี่ย สองสามสี่เนี่ย นะ แบ่งไปได้เป็นสาม ที่ตั้งสี่เนี่ยมันมีหยาบกลางละเอียด แบ่งแบบความหยาบของมันนะ ดังนั้นพระองค์ก็จะแบ่งที่ตั้งวิญญาณเนี่ยซึ่งเปรียบเหมือนปฐวี ผืนดิน เป็นผืนนาแทน บอกว่า ไอ้สี่อันเนี่ยยุบเหลือสาม เรียกว่าผืนนาผืนนาบาลีใช้คำว่าเขตตังแปลว่าผืนนาหรือไร่นา อ่า แล้วผืนนาเนี่ยจะมีสามผืนนาผืนนาเลวผืนนาปานกลางผืนนาดี วิญญาณถ้าไปตั้งในผืนนาเลว ก็จะได้กามภพ อ่า ได้กามภพ วิญญาณตั้งในผืนนาปานกลางจะได้รูปภพ วิญญาณตั้งในผืนนาดีจะได้อรูปภพ นี่คือภพสาม ดังนั้น ในสังสารวัฏเนี่ยมีภพแค่สาม ในกามภพเนี่ยถูกแบ่งเป็นอีกห้า กามภพจะมีห้าคือนรก กำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์และเทวดากามภพ นะ เทวดามีหลายกลุ่ม กลุ่มกามภพจะเรียกแค่เทวดากามภพ นะ <coughs> นี่เราเรียกกลุ่มใหญ่ๆก่อน แล้วถ้าธาตุปานกลางผืนนาปานกลางเนี่ยจะเป็นเทวดารูปภพ ถ้าไปตั้งในธาตุปราณีตจะเป็นเทวดาอรูปภพ นะ นะ เทวดากามภพเนี่ยนะ ถูกแบ่งไปอีก ที่เราเคยได้ยินบ่อยๆพวกดาวดึงส์ใช่ไหมอ่า ชั้นแรกก็คือจาตุมหาราชิกะ ดาวดึงส์ ยามานะ ดุสิต นะเนี่ย จาตุมหาราชิกะตาวติงสาอ่าคือคือดาวดึงส์ ยามา แล้วก็ตุสิตาหรือดุสิต นะนิมมานรดี ปาลนิมิตวสวัตตีอันนี้เป็นกลุ่มเทวดากามภพทั้งหมดเลย นะ ส่วนเทวดารูปภพเนี่ย เราต้องทำสมาธิได้ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ถึงจะไปได้ และเทวดาอรูปภพเนี่ย ก็คือต้องได้สมาธิระดับอรูป อารมณ์พวกเนี้ย พระองค์เรียกว่ากรรม นะกรรมเนี่ยคืออารมณ์ที่จิตไปตั้งอาศัยไปรับรู้นั่นเอง นะอ่า ดังนั้นเวลา พระองค์จะอธิบายเรื่องกรรม พระองค์ก็จะ บอกว่ากัมมังเขตตัง กรรมคือผืนนา วิญญาณังพีชังวิญญาณคือเมล็ดพืช ตัณหาสิเนโหตัณหาคือยางในพืช อืม หีนายะธาตุยาธาตุอันซาม วิญญาณังปฏิทิตังวิญญาณไปตั้งอยู่ เอวังอายติงปุณพวาพินิพติโหติ แปลว่าภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ทุกครั้งที่ใจจิตมโนวิญญาณเราไปตั้งในอารมณ์ใด คือผืนนาใด นะนั่นคือภพใหม่ได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วภพกับกรรมก็อันเดียวกัน นะ อ่า ก็บอกว่าอานนท์กามภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ แต่ถ้าเป็นผืนนาปานกลางแล้ววิญญาณไปตั้งพระองค์ก็จะบอกอานนท์ว่า รูปภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ถ้าผืนนาปราณีตผืนนาดีวิญญาณไปตั้งท่านก็บอกว่าอรูปภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ดังนั้นกรรมเนี่ย ก็คือธาตุตามธรรมชาติ มันคือผืนนามันคือธาตุตามธรรมชาติ ก้อนที่หนึ่งก้อนกรรมก้อนที่หนึ่งก็คือรูป ซึ่งประกอบด้วยสี่ธาตุคือดินน้ำไฟลมก็คือร่างกายของเรา นะ ก้อนกรรมก้อนที่สองก็คือเวทนาซึ่งมีสามอาการคือสุขทุกข์อทุกขมสุข ก้อนต่อมาก็คือสัญญาก้อนต่อมาก็คือสังขาร ที่ตั้งวิญญาณสี่หรือสามผืนนาเหมือนกัน นะถ้าพูดถึงขันธ์ห้าจะพูดสี่ ถ้าพูดถึงความหยาบละเอียดจะพูดแค่สาม นะ อ่า หยาบละเอียดนี่ก็จะแจกแจงไปเรื่องของภพ นะภพสามนี่ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้กรรมคือธาตุตามธรรมชาติ กรรมไม่ใช่คนใหญ่คนโตเจ้าเวรในกรรมอะไรไม่ใช่ กรรมจริงๆคือตรงนี้นะ อ่า แต่เวลาเราผูกเวรกันนะจองเวรกันเนี่ย ก็คือ ผู้ที่มายึดว่ากรรมเป็นตัวตนเนี่ย ผูกเวรกัน ตัวกรรมจริงๆไม่รู้เรื่องอะไร เนี่ย กรรมเป็นธาตุตามธรรมชาติ ดังนั้นเราทำบุญอุทิศให้กรรมไม่ได้หรอก มันเป็นธาตุ โยมทำบุญอุทิศให้ดินน่ะ ดินรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่อง นะ แต่เราไม่ผูกเวร ทำบุญอุทิศหรือว่าแผ่เมตตากับสัตว์ สัตว์เป็นผู้ยึดติดในก้อนกรรม สำคัญมั่นหมายว่ารูปเป็นตนตนเป็นรูปรูปมีในตนตนมีในรูป เวทนาเป็นตนตนเป็นเวทนาเวทนามีในตนตนมีในเวทนา สำคัญผิด ผู้ที่ธรรมชาติที่สำคัญผิดตรงเนี้ยพระศาสดาเรียกมันว่าผู้ยึดติด หรือสัตว์ ภาษาไทยใช้คำว่าสัตว์ บาลีใช้คำว่าสัตตานัง สัตตะสัตตาหรือสัตโตหรือสัตตานังนี่ แปลว่าผู้ยึดติด ใครก็ไม่รู้มันกำลังยึดติดขันธ์ห้า ดังนั้นเรากำลังสำคัญมั่นหมายว่า นายก นางขอ แต่ความสำคัญว่าเราตรงนี้อยู่ไม่เกินร้อยปีก็ตายหมดใช่ไหม นี่คือความเข้าใจผิด นะ นี่แหละ พระองค์จึงเรียกว่าผู้ยึดติดหรือผู้หลง เพราะอวิชชาเป็นเครื่องกั้นเขา อืม นั้นเรากำลังทำให้ตัวเรามีวิชา วิชา ชี้ไปที่อะไร ชี้ไปที่การให้เราเห็นความจริงว่าไอ้ห้าธรรมชาติเนี่ย มันเป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติมันไม่มีของใคร ไม่มีเจ้าของไม่มีใคร ด้วยปัญญาตรงนี้จะทำให้เราปล่อยวางกรรมได้ กรรมก็เป็นกรรมไป นะดังนั้นการแก้กรรมสิ้นกรรมดับกรรมที่ถูกต้องคือการ ถอนความยึดมั่นถือมั่นออกจากธาตุเหล่านี้ นะ เหมือนโยมถ้าโยมเนี่ย พอใจแก้วใบเนี้ย แล้วแก้วใบนี้แตกโยมทุกข์ไหม ทุกข์ นะ แต่ถ้าแก้วใบนี้ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา แก้วใบนี้แตกก็ไม่ทุกข์ นะแก้วของโยมวิรยุทธ์แตกไม่ใช่แก้วฉัน ก็แตกไปสิ ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับฉันเพราะไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา นี่ นี่คือปัญญา ดังนั้นเราก็ ต้องมองเห็นรูปด้วยปัญญาอย่างนี้ เท่านั้นเอง เราสิ้นกรรมได้แล้ว มรรคมีองค์แปดหรือศีลสมาธิปัญญาสอนเพื่อให้เราใช้ปัญญาว่า รูปไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสีย รูปไม่ใช่ของเรา รูปเป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติ เท่ากับจริงๆแล้วพวกเราทุกคนเนี่ยมีอมตะความไม่ตายอยู่ในตัว คืออสังขตาธาตุ เป็นธาตุที่ไม่ตาย ไม่ตายเพราะมันไม่เกิด คุณสมบัติของมันมีสามอย่างคือณอุปาโทปัญญายติ แปลว่าไม่ปรากฏการเกิด สิ่งนี้มีพระเจ้ายืนยันว่ามันมี และอันที่สองคือณวโยปัญญายติไม่ปรากฏการเสื่อม อันที่สามคือณทิฏฐัสสะอัญญทัตตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ เป็นสภาวะที่ นิ่งสนิท นะ ไม่มีการเคลื่อน อย่างนี้ดังนั้นชื่อของสภาวะนี้มีหลายชื่อ นะอืม ดังนั้นสภาพธรรมเนี่ยเป็นสภาพธรรมที่พระองค์ต้องการให้เราเข้าไปถึง เพราะสิ่งที่เราคลองอยู่ตอนนี้พระเจ้าบอกมันคือของปลอม ปลอมไม่ปลอมก็ไม่รู้แต่ร้อยปีหายกันไปหมดแล้วใช่ไหมเออเราก็แก่ไปแก่ไปแก่ไปเรื่อยๆใช่ไหม เนี่ย เรากำลังจะต้องทิ้งสุขทุกข์เรากำลังจะต้องทิ้งความจำได้หมายรู้ความคิดปรุงแต่งทุกอย่างเลย จิตมโนวิญญาณเราต้องทิ้งหมดเลย อย่างเงี้ยแล้วเราจะไปไหนต่อ นะ ความอยากของเรา ฉันทะราคะนันทิตัณหาเป็นตัวนำพาสัตว์ผู้ยึดติดไปสู่ภพใหม่ การไปสู่ภพใหม่เพราะบุคคลนั้นกำลังคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด นั่นคือมันนำพาเราไป พระศาสดาจึงให้เราระวังความคิด เราไม่รู้เลยว่าความคิดเราเนี่ยกำลังสร้างเราให้ได้อัตภาพใหม่ต่อไปโอ้โหมันยิ่งใหญ่มากนะ ดังนั้นพระองค์จึงบอกว่าเวลาเราคิดอกุศลมาเนี่ยให้รีบทิ้งให้ไวที่สุด เพราะขณะนั้นเปรียบเหมือนไฟกำลังลุกไหม้โพลงเสื้อผ้าเธออยู่ อ่า หรือไฟกำลังลุกไหม้ผมบนศีรษะ เธอต้องรีบดับให้ไว ต้องใช้ความเพียรทุกวิถีทาง ต้องใช้ฉันทะวายามะอุสสาหะอุโสลหีอปติวานีสติ สัมปชัญญะ อย่างแรงกล้าเพื่อจะดับไฟนั้นเสียโดยด่วน ดังนั้นอกุศลเกิดขึ้นเหมือนกันเราต้องใช้ความเพียรพยายามทุกวิถีทางที่จะดับอกุศลนั้น วิธีดับง่ายๆกลับมารู้ลมหายใจ อารมณ์นั้นจะดับไปเพราะจิตรับรู้ได้ทีละอารมณ์ รับรู้เบิ้ลสองอันไม่ได้ เหมือนวิญญาณมันไปตั้งมันก็ตั้งได้ทีละผืนนา ถ้ามันตั้งในผืนนาเลวแล้วมันก็ไม่ได้ตั้งในผืนนาปานกลางหรือนาดีอ่า มันตั้งตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นเนี่ย ดังนั้นจิตตั้งได้ทีละหนึ่งอารมณ์ เมื่อเราคิดอกุศลปุ๊บเราต้องดึงกลับมาลมหายใจนี่คือเหตุผลว่าทำไมพระเจ้าให้กลับมาที่ลมหายใจ ลมหายใจนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่ากองกุศลอย่างยิ่งกองกุศลที่แท้จริงกุศลาสี และลมหายใจนี้คือสติปัฏฐานสี่ อานาปานสติเนี่ยคือสติปัฏฐานสี่ พระพุทธเจ้า อธิบายสติปัฏฐานสี่ด้วยอานาปานสติ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นยังไงเวทนานุปัสสนาจิตตาธรรมาด้วยลมหายใจหมดเลย ถ้าเธอหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้อันนี้เป็นกายานุปัสสนา ถ้าเธอ รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติหายใจเข้ารู้พร้อมเฉพาะซึ่งปิติหายใจออกรู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้ารู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออกนี่เป็นเวทนานุปัสสนา นะ ถ้าเธอรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตทำจิตให้ปราโมทย์ทำจิตให้ตั้งมั่นทำจิตให้ปล่อยหายใจเข้าหายใจออกนี่เป็นจิตตานุปัสสนา ถ้าเธอเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกเรียกว่าธรรมานุปัสสนา ดังนั้นสติปัฏฐานสี่ก็คือตัวอานาปานสติ พระศาสดาเป็นผู้อธิบาย และถ้าเราทำมากเจริญมาก <coughs> การอยู่กับสติปัฏฐานสี่พระพุทธเจ้าบอกคือกุศลใช่ไหม กุศล ถ้าวิญญาณังปฏิทิตังในกุศลอกุศลก็ดับถูกต้องไหมอืม ถ้าโยมเจริญสติปัฏฐานสี่หนึ่งชั่วโมงก็ได้กุศลหนึ่งชั่วโมงอกุศลยี่สิบสามชั่วโมงใช่ไหมอืม แล้วถ้าโยมอยู่กับสติปัฏฐานสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงอกุศลก็ไม่มีเลยใช่ไหม นั่นน่ะ พระเจ้าจึงให้ทำให้มากไปเบียดพื้นที่อกุศลไม่ให้มันเกิด อืมเข้าใจไหม เราจึงต้องฝึกดึงจิตกลับมาอยู่กับกาย ลมหายใจเนี่ยพระองค์บอกว่า มันเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ดังนั้นอยู่กับลมก็ชื่อว่าอยู่กับกาย ทีนี้ถ้าเราทำงานจะทำยังไง โยมก็อยู่กับก้อนกายที่เป็นธาตุดินเดินรู้ว่าเดินนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอนอืมนะ อันนี้ชื่อว่ามีสติมีสัมปชัญญะแล้วใช่ไหมอืม <coughs> นะ เหยียดแขนคู่แขนการก้าวไปถอยกลับการเหลียวดูแลดูการคู้การเหยียดการหยิบบาตรจีวรสังกติ การดื่มการเคี้ยวการลิ้มการอุจจาระปัสสาวะการมาการไปการหลับการตื่นการพูดการนิ่ง กายเราไปไหนเนี่ยเอาใจมาอยู่ตรงนี้อ่า นะ ไม่ใช่เดินไปใจลอย หกครับเห็นตีลังกาตกหลุมตกบ่อใช่ไหม เพราะใจเราปล่อยให้มันไปคิดไปเที่ยวอ่า นะ ถ้าจะเที่ยวให้เที่ยวอยู่ในกาย <coughs> นี่อย่างนี้ ไม่ยากใช่ไหม ไม่ยากหลักการไม่ยากแต่เวลาฝึกทำมันยากใจมันชอบไป แต่ให้เรารู้หลักการไว้ก่อนถ้าเราอยากจะสร้างบุญกุศลอยากจะสร้างความดีความงามง่ายที่สุดเลยเอาใจมาอยู่กับลมหายใจ หรือเอาใจมาอยู่ที่กาย พระองค์เรียกอย่างว่ากายคตาสติ อนาปาเนี่ยก็คือกายคตาสตินั่นแหละจิตอยู่กับกาย นะ ดังนั้น เวลาจิตอยู่กับกายอยู่กับลมหรือกายการเคลื่อนไหวในกายเนี่ยพระองค์บอกมันคือกุศล และกุศลนี้ยิ่งใหญ่มาก โยมทำกุศลอย่างอื่นเนี่ยแค่น้ำสองสามหยด แต่เจริญอานาปานสติเปรียบเหมือนน้ำในมหาสมุทรทั้งหมด โยมดูว่ามัน <laughs> ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะ นับประมาณไม่ได้ ไม่อาจนับได้ว่ากี่อาละหกะกี่อาละหกะอาละหกะเป็นหน่วยนับปริมาณในครั้งพุทธกาลเหมือนกี่ลิตรกี่ลิตรโยมนับน้ำในมหาสมุทรได้ไหมว่ากี่ลิตรโอ้โหนับไม่ไหว นะใครนับก็ตายก่อนนะ นั่นน่ะ เป็นห่วงบุญห่วงกุศลที่นับประมาณไม่ได้ นี่ อย่างพระสูตรทั้งนั้นเลยโยมดังนั้นผู้เจ้าพูดรู้เรื่องนะ ไม่ใช่ผู้เจ้าพูดไม่รู้เรื่องธรรมะง่ายๆมีเยอะแยะ นะ มันอยู่ที่เรา หยิบธรรมะอันไหนมาเสพครบนะหยิบเรื่องยากมันก็ยากสิโยมก็รู้จักหยิบเรื่องง่ายๆมาอ่านก่อนใช่ไหม แล้วมันก็จะ ค่อยๆเกิดกระบวนการเรียนรู้ถ้อยคำของพระศาสดาไปเรื่อยๆอืมเราก็จะคล่องขึ้นเก่งขึ้นในคำพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าเป็นผู้อธิบายธรรมะเก่งที่สุดในโลก ไม่มีใครเก่งกว่าพระเจ้าแล้ว ในสัจจะความจริงนี้พระเจ้าเก่งสุด นะ แต่นั้นพระพุทธเจ้าจึงไม่ต้องการใครในโลกมา อธิบายธรรมะแทนท่าน หรือเสริมท่าน พระเจ้าลืมตรงนี้ไว้ไม่มีไม่มีตถาคตไม่มีลืมไม่มีขาดตกบกพร่องข้อธรรมแม้แต่พยัญชนะเดียว นี่คือความเก่งของพระพุทธเจ้าเรา นะ ไม่ตกหล่นข้อธรรมแม้แต่หนึ่งคำ หนึ่งพยางค์ก็ไม่มี นี่แหละ ด้วยความสามารถตรงเนี้ย เราจึงต้องกลับมาหาพุทธวจนะ คำของตถาคต นะ เราไปหาที่อื่นไม่ได้เลย หาที่อื่นนี่ผิดเลย นะอ่า นะ นี่แหละ แต่นั้นเรารู้จักกรรมแล้ว เหตุเกิดของกรรมเกิดจากผัสสะ ผัสสะหรือสัมผัสเนี่ย นะ เวลาตากระทบรูป กรรมเกิดแล้ว หูกระทบเสียงกรรมเกิดแล้ว นิทานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะ ทีนี้เช้าเราตื่นมาปั๊บเนี่ย เราลืมตามา ผัสสะเกิดแล้ว นะ อ่า เจอลูกทำไม่ดีเครียดอีกแล้วนะเจอพ่อแม่ว่า ภาษาทางหูเครียดอีกแล้วเห็นนะ เกิดกรรมตลอดทั้งวันเลยเกิดดับเกิดดับตลอดนะ ทีนี้ เมื่อผัสสะกระทบแล้วพระองค์ให้ทำยังไง อยู่อุเบกขาวางเฉยอืม นะ ใครทำไม่ดีก็สักแต่ว่าช่างมัน ใครทำดีก็ช่างมันช่างมันช่างมัน จิตโยมก็จะนิ่งๆไม่แกว่ง ไม่งั้นโยมก็จะแกว่งเดี๋ยวดีเดี๋ยวเลวเดี๋ยวดีเดี๋ยวเลวไปเรื่อยๆเหนื่อย เหนื่อยเราเองนะอ่า ดังนั้นการอยู่อุเบกขาจึงเป็นประโยชน์ไง เมื่อเราอยู่อุเบกขาจะมีการไม่เบียดเบียนกันเป็นอย่างยิ่งนี้เป็นประโยชน์ของอุเบกขา ถ้าโยมอยู่อุเบกขาได้โยมจะไม่เบียดเบียนใครในโลก และคนในโลกจะไม่มีการเบียดเบียนกันเลยอ่า เนี่ย ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงแนะนำให้เราอยู่อุเบกขา แม้บรรลุเป็นอรหันต์แล้วก็ให้ตั้งจิตอยู่กับอุเบกขาอ่าเข้าใจไหมนั่นนะ <coughs> อ่าเข้าใจเรื่องกรรมและสบายละหมู นะ ดังนั้นไม่ต้องไปกลัวกรรมนะ ไม่ต้องไปวิ่งแก้กรรมดับกรรมอะไรให้มันยุ่งยากวุ่นวายอยากจะทำก็รู้ลมหายใจอยู่กับบ้านสบายๆนอนบนเตียงก็นอนรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกจบแล้ว นะ อ่า เนี่ยเรื่องกรรม แล้วพอโยมเนี่ยมองมองเข้าไปในสังคมที่กำลังไปแก้กรรมด้วย สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชานั่นโน่นนี่ คนละเรื่องเลยใช่ไหม คนละเรื่องเลยเพราะเขาไม่เข้าใจคำว่ากรรม เหมือนจะจับโจรยังไม่รู้เลยโจรคือใคร นะ ผมจะมาจับโจรครับหน้าตาไงไม่รู้สูงหรือต่ำไม่รู้ผิวดำผิวขาวไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้นามสกุลอะไรไม่รู้เออแล้วมึงจะจับได้ไหมเนี่ยใช่ไหมเออมันก็จับไม่ได้อะสิ ใช่ไหม จะแก้กรรมยังไม่รู้เลยกรรมคืออะไรมันก็แก้ผิดนะโยมใช่ไหม <coughs> อืม นี่แหละ นะ โอ้พระพุทธเจ้าเนี่ยบอกเหมือนคนตาบอด จูงคนตาบอด มันมาจูงเราเดินมาเรานึกว่ามันตาดีเอามันตาบอดอ่ะเนี่ย <laughs> ไปทั้งคู่เลยนะ นี่ นะ ตาบอดจูงตาบอดพระเจ้าบอกเหมือนคนตาบอดเกาะหลังกันแถวคนตาบอด นึกว่าไอ้คนหน้าตาดีเอ้าบอดทั้งคู่นะไปกัน ตกลมตกโคลนตกเหวกันไปเห็นนะ อ่าถ้าอยากตาดีก็มานี่ ฟังพระพุทธเจ้า อาตมาก็มีหน้าที่จำคำท่านมา เพราะว่าสาวกเนี่ยแต่งเองไม่ได้ พระธรรมเนี่ยพระเจ้าผู้เดียวเท่านั้นที่บัญญัติ แต่นั้นพระธรรมเป็นของพระพุทธเจ้าพระเจ้าบอกเลยท่านเป็นเจ้าของธรรมนะธรรมะนี้ นะอ่า องค์ความรู้นี้ตถาคตเป็นเจ้าของ อืม แล้วก็ บริบูรณ์บริสุทธิ์ดีแล้วสิ้นเชิงอืม เห็นไหม อ่า วันนี้ สิ้นกรรมแล้ว <laughs> สิ้นกรรม หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย <laughs> ไม่ต้องไปนอนในโรงในอะไรนะนอนบ้านเราบนเตียงสบายๆนี่แหละนะเออ กรรมหมดแล้ว